ส่วนใครอยากทำกับครูสิตาค่ะ แม้คุณจะมีทุนหรือไม่มีทุน ขอคนที่นะคะ มีใจนะคะ ที่พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตไม่เกี่ยวกับมีทุนหรือไม่มีทุน อยากร่วมงานกับเรา พร้อมร่วมงานกับเรา หนูไม่ต้องกลัวค่ะ หนูทำกับครูสิตาค่ะสำเร็จแน่นอน 1,000,000%ค่ะ เพราะครูส่งต่อความเชื่อที่เป็นไปได้ให้กับคุณ ครูติดกระดุมเม็ดแรกคุณถูกค่ะ คนที่จะทำกับครูสิตาเงื่อนไขนะคะ คือหนึ่งเลยคุณพร้อมบวกนะ คุณดูมหากาพย์21 วัน นะใจไม่กระจอกนะคะ ใจไม่ท้อแล้วคิดว่ากูต้องขายของถูกเท่านั้นกูจึงจะรวยเป็นไปไม่ได้ค่ะ แค่ small ค่ะ แค่ 3,500 บาทก็ร่วมงานกับเราได้แล้วนะคะ คุณได้เรียนปั้นรากหญ้า1ปั้นรากหญ้า2สุดยอดคอร์สมากนะคะปั้นรากหญ้า1ปั้นรากหญ้า2เป็นคนสำเร็จจริงๆที่คุณสิตากลั่นกรองแล้วเอามาสอนคุณนะส่วนปั้นรากหญ้า2จะมีพิเศษคือในคลิปสุดท้ายจะเป็นคุณสิตาที่มาปิดสรุปให้กับคุณด้วยนะคะ ก็เอาเรียกว่ากระจ่างแจ้งในดวงจิตเลยนะคะ กับปั้นรากหญ้า2นะคะ แต่เพียงแค่คุณเปิดบิลแค่ 3,500 บาท คุณได้สินค้าด้วย คุณได้คอร์สด้วย คอร์สมูลค่า 39,000 กับ 49,000 นะคะ รวมกันก็ 80,000 แล้วนะคะ แต่คุณจ่ายแค่ 3,500 ได้สินค้าด้วย ที่สำคัญค่ะ มันไม่ใช่แบรนด์ขายฝัน ดังนั้นผลลัพธ์ที่ปังอ่ะ คือผลลัพธ์ของตัวแทนนะคะส่องตัวแทนเราได้ค่ะ มีแต่คนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณเริ่มมีความสุขขึ้น คุณดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะ ถ้าคุณทำกับครูสิตา ดังนั้นนะคะ คุณอยู่ใน แบรนด์ที่ดีที่สุดของโลกแล้วนะคะ เป็นแบรนด์เดียวที่เจ้าของสาบานให้ตัวเองตายถ้าไม่ได้ประกอบ อาชีพสุจริตนะคะ หรือไม่ได้คิดว่าเราทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ดังนั้นขึ้นอยู่กับคุณค่ะ คุณอยากทำงานเดิมๆจนวันตายในขณะที่โลกเปลี่ยนแปลงไป หรือคุณคิดว่าคุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะคะ แล้วก็มาทำด้วยกันนะคะครูไม่รีบค่ะนะคะ เพราะตอนนี้สินค้าก็แทบจะไม่มีขายอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นใครเจอเราโคตรโชคดีค่ะ